เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึด
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยเสถีภวันตุเตภวตุสัพพะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
กราบพระพร้อมกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มาทากิเนสัพเพพุทธาปรัมปัตปัจเจกานันจะยังพลังห
เอาไหน เดี๋ยวจักรยานนั้นต้องเล่นเกมมาลูกจักรยานต้องเล่นเกมถึงจะได้นะอ่าเอาจะเอาไหนลูกเอาไหนชี้เลยเดี๋ยวลุงติ่งแจกให้เอาไหน
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เอาชี้เลยชี้หนึ่งชิ้น
อ่าฟุตบอลฟุตบอลไหมฟุตบอล
เอาไหมเอาอะไรลูก
ฟุตบอลไหมชี้ฟุตบอลก่อน
เอาอะไร
หรือว่าปีโป้อ้าว
เฮ้ยขนมขนมแจกอยู่แล้วขนมแจกอยู่แล้วลูก
มักน้อยมักน้อย มักน้อยสันโดษ
หนูอะไรอันนี้ไหมรถนี้ไหมเอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรเอาเอาอ่า
อ้าว โอ้โห
ให้ลุงติ่งมอบให้ลุงติ่งมอบอ่าอ่า
เล่นแมคโครเลยทีนี้
สวัสดีครับก่อน
โอ้โหเล่นของใหญ่เลยทีนี้
อ่า อ้าวเอากันเองเอาอะไรกันเองกันเองเลือกเอาเลยเลย
อ๋อลุงติ่งใจดีครับแจกอีก
เอา เอา
โอ้โห
เอาทิ้งขนมเลยเอาเอาเอา
รางวัลใหญ่ครับรางวัลใหญ่
เอาลุงติ่งมอบให้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับอ้าวอ้าวเอาคนตัวเล็กเอาเอาอะไร อ้าว
อ่ะตัวนี้เอาอะไร
ไปไหนล่ะ อ๋อเขาไม่ใช่คนตัวเล็กอ้าวอ้าวอ้าววนส่งไปนะลูกเอาชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อยยืนชิดๆกันหน่อยอ่ะอ้าวส่งส่งไปค่ะส่งไปอ่ะ ก็ อ่าส่งให้ส่งให้พี่เขาต่อลูกอ่า เออเอาเต้นได้นะเต้นได้นะ เพลงเล้าใจหรือเปล่าสงสัยเพลงไม่เล้าใจ เออ อ่า เพลงหยุดแล้วอ้าวน้องต้นตัวน้อยอ้าวอ่านอ่านอ่าน
ถ้าคนตรงข้าม
ถ้าได้ไม่ต้อง อ่า อ่า โดนทาแป้งแล้วไปไปรับรางวัลพิเศษตรงลงยุทธนะรางวัลรางวัลปลอบใจที่ลงยุทธอ้าวไปรับรางวัลปลอบใจที่ลงยุทธ
เอาอะไรเลือกเอา
อ่ะต่อเพลงมา
เอาอะไรเลือกเอาเลย
เลือกเอาที่หนึ่งเลือกเอา
เอออ่าหนูหนูใหม่วะ
อ่ะเพลงมาแล้วอ้าว
หนูเอาอะไรหยิบเลยลูกหยิบเลย
เอาเต้นด้วยอ่ะเออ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  เอาเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวที่ ยังไม่จับฉลากเลย จะรีบทาไปไหนบอกไว้ก่อนในนี้มีทาตัวเองด้วยนะเออบอกไว้ก่อนนะ เออ อ้าวอ่าโอ้ยพอแล้วลุงแกล้งเด็ก โอ้ยเอาไปรับรางวัลปลอบใจเอามองกรรมการหน่อยอ่ะ
อ้าวไอ้เหลืออีกตัวแย่งกันทำไม
เออ
ไปแล้วจูเนียร์
โอ้โห มีหมุนกันด้วยโอ้โหโอ้โห ตาย
อ้าวนะครับต่อไปต่อไปอย่าให้ขาดแถว อ่าใบบุญใบบุญจบเพลงนี้นะครับจับฉลากเลยนะครับ โอ้โห ลูกศิษย์คุณองค์สามัคคีกันดีมากนะครับ รางวัลใหญ่จองแล้วนะครับกันเองเข้าเลย อ่าเต้นต่อไปครับเต้นต่อไป รางวัลใหญ่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เขย่าไปเรื่อยๆเขย่าจนเป็นน้ำ เขย่าไปเรื่อยๆครับอ้าวยิ้มยิ้มเดินไปยิ้มเดินไป เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ แม่รางวัล
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บ